ถ่าย ถ่ายอะไร ถ่ายนั่น
ถ่ายซาลาเปาค่ะ ซาลาเปาให้มา
เตื้อแรกเนอะ
อันเนี้ยแบ่งไป แบ่งให้
โอมรกต อันนี้ครั้งแรกนะคะ ยังไม่
ทำเองใช่ไหม
ประสบการณ์ เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ ปรับปรุง
อาม่าชอบเหนียวเหนียวใช่ไหม ซาลาเปาชอบนิ่มๆ หรือเหนียวเหนียว แป้ง
มันมีงานให้แก้ตัวได้เรื่อยๆ อะ
ซาลาเปาต้องแบบฟูๆ นุ่มๆ เนี่ย เหนียวเหนียวเหนียวมันไม่อร่อย ต้องแบบฟูๆ ปุยๆ
แป้งแบบเนี้ย
บ้านถึงไม่ชอบแบบ บ้านถึงชอบแบบ
อันนี้เนื้อแน่น
แน่น
เนื้อแน่น
เหนียว
ต้องเนื้อปุ
นะคะ
แป้งคนละอย่างใช่ไหม
เหตุผลเที่ยวนี้ และเที่ยวหน้าจะมีเหตุผล แก้ตัวนะ แก้ตัวมันเยอะ
ปีกไก่ด้วยแหละ ปีกไก่อะ ปีกไก่อร่อย
อ่ะ ปีกไก่เล็กน้อย
ปีกไก่ ปีกไก่ด้วย
โอ้ ป้าอย่าลืม